ครับสวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้ค่าปรึกษาเนี่ยก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ และตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสาม วันนี้เนี่ย แฟนคลับเนี่ยถามว่ากรณีเนี่ยมีการแย่งกันเลี้ยงลูกนะครับระหว่างสามีภรรยาแล้วภรรยาเนี่ยมีการปลอมแปลงเอกสารของสามีไปกู้ซื้อบ้านโดยสามีไม่รับรู้นะครับเจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนให้นะฮะธนาคารรับจดทะเบียนจำนองนะฮะภรรยาเป็นหนี้นะฮะคำถามก็คือว่า ภรรยาเอาลูกไปเลี้ยงนะไม่ได้เลี้ยงเองนะครับฝากให้ตากับยายเลี้ยงนะครับแล้วไปกู้ซื้อบ้านนะฮะ แยกอีกที่หนึ่งแล้วก็อยู่กับสามีใหม่นะครับอย่างนี้เนี่ยฮะถ้าเกิดเราเป็นสามีเนี่ยเราอยากจะเอาลูกมาเลี้ยงนะครับจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับทนาย ก็ต้องตอบอย่างนี้ว่า กรณีที่จะเอาลูกมาเลี้ยงเนี่ยนะฮะในกรณีที่อำนาจปกครองร่วมกันเนี่ยทนายแนะนำประการหนึ่งก็คือการตกลงไกล่เกลี่ยนะการตกลงไกล่เกลี่ยเนี่ยสามารถที่จะกระทำง่ายที่สุดนะโดยท่านนะการไกล่เกลี่ยเคสนี้อย่างง่ายที่สุดก็คือเขามีการปลอมแปลงเอกสารถูกไหมครับ ก็เลยแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยไปแจ้งความหรือไปติดต่อ ตำรวจที่โรงพักนะครับว่าการนำเอกสารของเราไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านไปเซ็นเองโดยที่เราไม่รับรู้เนี่ยนะฮะต้องถือว่าเราไม่ให้ความยอมและเป็นการปลอมแปลงลายมือชื่อของสามีดังเมื่อเป็นดังนี้แล้วเนี่ยผลประการต่อมาก็คือว่า บุตรนะที่อยู่ที่เขาเอาไปฝากเลี้ยงกับตายายเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการพูดคุยกันนะเมื่อมีการพูดคุยเนี่ยในเรื่องของคดีอาญาเนี่ยมีโทษจำคุกนะฮะเมื่อเขาไม่ได้เลี้ยงเองนะเราต้องการเอามาเลี้ยงเอง เขาไม่ยอมเราก็ต้องใช้วิธีทางอาญาซึ่งมีโทษจำคุกนะครับเมื่อเราร้องขอให้ตำรวจนะออกหมายเรียกเขามาคุยเจรจาที่โรงพักขณะนั้นแนวโน้มที่เขาปลอมเอกสารเนี่ยมันปลอมไปจริงนะดังนั้นถ้าเราต้องการลูกก็สามารถที่จะทำบันทึกนะฮะที่โรงพักนะครับหรือทำสัญญากันข้างนอกเนี่ยให้มีการอะไรครับตกลงอำนาจปกครองบุตรว่าให้พ่อเป็นผู้เลี้ยงอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอยากจะกดไลค์กดแชร์นะครับอยากจะให้ค่าสนับสนุนช่องทนายวีรยุทธเนี่ยก็อย่าลืมนะครับโทรศัพท์ติดต่อกลับมาได้นะครับสวัสดีครับ